คุณรู้ไหมว่าบนโลกใบนี้มีสิ่งมหัศจรรย์ที่มนุษย์และธรรมชาติสร้างขึ้น จนโลกต้องจารึกไว้ในประวัติศาสตร์ วันนี้เราจะพาคุณไปพบกับ 10 สิ่งมหัศจรรย์ที่ไม่ควรพลาด 1. พีระมิดแห่งกีซ่า อียิปต์ ปริศนาแห่งอียิปต์โบราณ ความยิ่งใหญ่ของวิศวกรรมที่ยังคงลึกลับจนถึงวันนี้ 2. เมืองเพทรา จอร์แดน เมืองโบราณแกะสลักบนหน้าผาหินสีชมพู ที่เคยเป็นศูนย์กลางการค้าสำคัญของโลก 3. อนุสาวรีย์คริสต์ผู้ไถ่บราซิล รูปปั้นยักษ์บนยอดเขาที่สื่อถึงสันติภาพและศรัทธา มองเห็นได้จากทั่วเมืองริโอ 4. มัชปิชู เปรู เมืองโบราณของชาวอินคาที่ซ่อนตัวอยู่บนยอดเขาสูง และเต็มไปด้วยเรื่องเล่าลึกลับ 5. กำแพงเมืองจีน สัญลักษณ์แห่งความยิ่งใหญ่และความพยายามของมนุษย์ในการป้องกันอาณาจักร 6. โคลอสเซียม อิตาลี สนามประลองสุดอลังการของจักรวรรดิโรมัน ที่ยังคงยืนหยัดเป็นสัญลักษณ์ของประวัติศาสตร์ 7. ทัชมาฮาล อินเดีย อนุสรณ์แห่งรักนิรันดร์ด้วยสถาปัตยกรรมอันงดงาม และเรื่องราวความรักที่ไม่มีวันลืม 8. เจดีย์ชเวดากอง เมียนมา เจดีย์ทองอร่ามบนเนินเขาที่สะท้อนศรัทธาและความงดงามของศิลปะพุทธศาสนา 9. อุทยานแห่งชาติแกรนด์แคนยอน สหรัฐอเมริกา ความมหัศจรรย์จากธรรมชาติที่สลักตัวเองลงบนแผ่นดิน ก่อเกิดทิวทัศน์สุดตระการตา 10. เกาะปะการังใหญ่แห่งออสเตรเลีย ระบบนิเวศใต้ทะเลที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลก และเป็นตัวอย่างความงดงามของธรรมชาติอย่างแท้จริง นี่คือ 10 สิ่งมหัศจรรย์ของโลกที่มนุษย์และธรรมชาติร่วมกันสร้าง จนโลกต้องจารึกไว้ คุณเคยไปชมด้วยตาตัวเองสัก